สวัสดีครับ อยู่กับช่องกินอะไรก็อร่อย วันนี้มาตำบักกอ นี่ หลายอย่างอยู่เด้ มีบักเขือ แล้วก็ นาว พริก ห้าเม็ด แล้วก็ปลาร้า มา อ่าขั้นแรกเขาก็ต้องใส่พริกก่อน ใส่แค่ สามเม็ดพอ ใส่เบิดลูก เอาลงลงลง แล้วก็ตำก้อนไป
อยากกินไม่ได้
มา
กิน
ฝาก ใส่วิกใส่วิกหน่อย นี่แน่
ไม่กิน
พริกนะครับ โอเคพริกแหลกปุ๊บ
กินข้าวไหม
กิน
หากะ แล้วก็ใส่ขี้เคีย
ไม่ไม่จิ้มเลอะเลย
เอาสองหน่วยพอ
ฮะ
สองหน่วยพอแล้วบักขี้เคีย
กินกินหมดเลย
แล้วก็มีแกงหน่อไม้อีก
เออเออเออ
อืม แล้วก็ขยี้ก่อนขยี้ไป
ไปยี่ไป
เนี่ย ยี่แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าซอนหนึ่ง
อืม อืม
อืมหมดแล้วยัง
อืม
หมดแล้ว
ปลาร้าซอนหนึ่ง ปลาร้าฝาขาว
แม่ใครใหญ่
แล้วก็ น้ำ
ให้ตักกินบ้าง
เอาเลย
เอาใส่ลงไป แล้วก็เส้นมะกอ จับเลย เอาออกมาก่อน ได้หลายสิ่งพวกอะไร แม่จะฟานให้ แม่ขี้ข้านตำก็เลยตำเอง
อืม
บอกนางให้ชมหน่อย เอาขึ้นนะผม
ขอบคุณมากครับ
คนเก่าน่ะก็ได้เจอกันนาน ว่าขี้ข้านเฮ็ด เล่นแต่โทรศัพท์ บ่เล่นโทรศัพท์กะเล่นเล่นกับหมู่
พูดดังๆเบื่อเย็น ใส่ชูรสยัง
ลงใส่
เห็นไหม
ใส่ชูรส เส้นไหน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  โอเค ตักใส่เข้าบาตร เอานี่ก่อน
พูดมั้ย
เดี๋ยวเอาไป มาแล้ว นี่ มาเด้อคุณผู้ชม อู้เป็นจะแซ่บได้นะ ตำเอง จักแซ่บบ่บุ กดเอาให้หมด โอเค
โอ้ย ว่าไง
ซิมกันนะใช่ปะวะ อืมแต่อีหลี ขอลุยกัน ผมกินได้ เขียง โอ้โห
ไม่เอา
นี่เขา หอนๆเลยปะเนี่ย มา ใส่มาใหม่ก็มี ข้าวต้มก็มี
นี่ครับ
ข้าวต้ม
อืม
มา
กินข้าวป่ะ
อืม
หมูข้าวไหม
มาเลยพี่น้องเลย
อะไรนะครับ อะไรของครับ
อืม
นี่ แบบนี้ อืม อืม
เผ็ด
พี่รัก
น้องก็บอก
ไปนั่งกินกับพี่ใช่ไหม
อืม
คอมพิวเตอร์ซาแบตด้วย ที่มันบึก
เฮ้ย
อืม น้ำลาย
ไม่ไม่เรา
ฟังเสียงใหม่เนาะ
เอาละแล้ว
เดี๋ยวเอาละ
ไว้ ส่งไม่อืดบด
อืมผักกาด ลงมา หาเอา ลูกตัวนี่อัน ของหน้านั่นน้อง
แม่หมดข้าวเขา
หน้าเอาให้
เอาเอาเอาให้นะ อืม โว้แม่
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยลูกหน้ามา
โว้
ไฟบ่ได้ แสง อ๋อที่บอก
อืม
เขาเนี่ยไปซื้อมาเอา
ไม่เห็น
เนี่ยเหนียว
ไม่ได้
ทอดๆเลย
แซ่บ
ดีเลย
อืมเอาละครับ โอ้ บอกเขานี่นี่
เก่งไหม
ตรงไหน
อืม
คุณเลยให้พร้อมเด้อ
ตรงเลยดู
ผู้ใดขี่มันก็ต้องให้
อืม ติดไหนกับ
ที่ที่หลายให้แล้วเปลี่ยนไปนั้น
หลาย หลาย ติดปาก อืม ติดแล้วไม่ดูเห็น เอาเห็นด้วยครับ
ทำไมอย่างพูดเนี่ย
เอา
ทำอะไร
นิดเดียว
ทำไมอะไรนั่น คุณมัวทำไมอะไร
เอาให้มัน
เขาเลยแมู่
ด เจอจะเรา เยอะ
อืม
ดู โอ้ละ
อย่าเล่นลูก
มันเป็นดิ ดู เออ ครับ
กดไลค์ให้เด้อกดติดตามพร้อม ช่องกินอะไรก็อร่อย
ไปยัง แม่ขอไปกินน้ำได้ไหม ขอกินน้ำได้ไหม
รอแป๊บ
กินน้ำก่อน
น้ำก่อน
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆมึงอ่ะ นี่อย่างว่ากินมาเป็น นะ ได้ได้จัง เนื้อเต็มไหม
ไม่อยากกินน้ำ
มา
แบบ มันกวน เขาว่าอืม
แม่เอาแก้วให้หนูหน่อย เอาแก้วให้หนูหน่อย
ขอแดกข้าวก่อนแป๊บนึงไปนั่งร้านลูก ขอกินข้าวแป๊บนึงไปนั่งร้องหน่อย
แซ่บอีก อืม หวานดีไหม
อ่าให้หนูแล้วกัน ว้าวให้หนูหน่อย
อืมเอาไปแล้ว
ให้หนูใส่หน่อย ให้หนูใส่เลย
ด้วย
ไม่ให้หนูใส่ ให้หนูใส่ดิ ไม่ให้หนูใส่ดิหนู
เดี๋ยวค่อยใส่ลูก
โอเค เออเออ
น้ำซุปจะกิน
เออ เออเออเออ เออ เออ
น้ำ เห็นปะ นี่
มันก็จะตก
เอาคุย
มาต่อครับ
เดี๋ยวมา
เอาหน้ามามาแกะ แบบ
เอาแม่
หั่นข้าวเปียกหั่นข้าวเปียกมันด้วย อืมร้อยสองเนาะ แซ่บแซ่บ
อืม อืม กินซะ
แซ่บแซ่บ สุดยอดมากยิงผู้ใดจำปะ แม่งขี้ข้าน
ไข่
ก็ได้ตำเอง
เอาละ เอาละ มึงกัดยากแค่มึงอ่ะ มึงกัดยากแค่ มึงดิ ขยางแกะขยางดิ อันนี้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 นี่นี่อันนี้อันนี้
เผ็ดปะ
นี่อันนี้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 
เผ็ดดิ ขอเนี่ย
อุ้ยนี่อันนี้อู้
เนี่ย
นี่อันนี้อันนี้ เอ้ย เอ้ย สองสาม
ปลาร้าอย่างไร
สองสาม
ไม่ไม่ปลาร้าหรอซื้อมาน่ะ
บ่ไม่บ่ต้องไปเฮ็ด บ่บอก
สองสามสี่
มึงเอาไป
เจ็ด
ลาท่านผู้ชมไป
หนึ่ง แม่มันอยากฉี่แล้ว
สวัสดีครับก็จบไปแล้ว
อยากฉี่
ขอไลค์ขอแชร์ด้วยนะครับ
แม่อยากฉี่ ฉี่
สวัสดีครับ
แม่หนูฉี่